ปาฏิหาริย์ใน อี พี นี้ชื่อตอนว่าตายแล้วฟื้นครับ
ถูกช็อตอย่างเงี้ย แล้วทำอะไรไม่ได้เลยเรา
ไฟตอนนั้นกี่โวลต์
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบโวลต์
ผมอะเหมือนล่วงแรงมากแต่หัวผมอะไม่เป็นไรเลย ในความรู้สึกตอนนั้นคือค่อยๆดับเพื่อนจะตะโกนเรียกไอ้ยุ้ยไอ้ยุ้ยไอ้ยุ้ย อย่างนี้เลยพอถึงโรงพยาบาลปุ๊บเล็บเนี่ยเขียวหมดแล้ว
เขียวหมดแล้วคือตายแล้วนะ สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการปาฏิหาริย์นะครับวันนี้ผม natphee มารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยใน อี พี นี้ครับถือว่าเป็น อี พี แรกเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดมหาบุตรนะในเขตพระโขนงนั่นเองรายการปาฏิหาริย์ของเราในวันนี้มีแขกรับเชิญครับซึ่งไม่ใช่คนใกล้คนไกลเลยนะนั่นก็คือพี่โยกเยกนั่นเองสวัสดีครับพี่โยกเยก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับถือว่าเป็นคนต้นเรื่องปาฏิหาริย์ในวันนี้ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราคุยกับทีมงานครับว่าเราอยากจะมีรายการที่ช่วยเหลือสังคม
ครับ
ก็เกิดรายการปาฏิหาริย์มาช่วยเหลือสังคมยังไงนั้นคุณผู้ชมอาจจะสงสัย
ครับ
นะรายการเราชื่อว่ารายการปาฏิหาริย์สนับสนุนทุก เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็สนับสนุนทุกการทำดีกับรายการปาฏิหาริย์นั่นเองใครที่อยากจะร่วมเป็นสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Line แอดนะครับพิมพ์แอดแล้วก็ เอ็น ยู ที พี เอช อี อี natphee นั่นเองขึ้นอยู่ใต้นี้แล้วรายการปาฏิหาริย์ของเรารับสปอนเซอร์ต่อหนึ่งผู้ใจดีนะครับ สองพันห้าร้อย บาท
เฮ้ย จริงเหรอ
สองพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งเทป
ต่อหนึ่งเทป
ตัดไปอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เพื่อ
ในเดือนนี้ครับเราจะซื้อโลงศพมอบให้กับทางวัดมหาบุตร
โอ้โห
นั่นเท่ากับว่ารายการเรารับสปอนเซอร์แค่เท่าไหร่พันนิดๆนี่ต่อหนึ่งสปอนเซอร์
พันนิดนิด พันนิดนิดต่อหนึ่งสปอนเซอร์
คุณผู้ชมได้ทั้งโปรโมทร้านตัวเองแล้วก็ได้ทั้งทำบุญด้วยถูกต้องดีไหมดีไหม
โอ้ยดีนะฮะดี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 
นะฮะ
ดีมากฮะ
และผู้ร่วมทำดีกับเราในวันนี้นะครับมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีท่านแรกครับบรมคอฟฟี่นะครับอยู่ตรงตลิ่งชันนะอยู่ตรงหน้าปากซอยบรมราชชนนีสามสิบสี่นั่นเองกาแฟรสชาติดีเกรดพรีเมียมเลยนะใครสนใจก็สามารถไปได้ที่บรมคอฟฟี่นั่นเองผู้ร่วมทำดีของเราท่านที่สองนะครับ ArtyLand นะครับ The Best Location Land ใครที่อยากหาที่ดินในราคาถูกแถวแถวย่านจังหวัดสุพรรณบุรีกาญจนบุรีติดต่อได้ที่ ArtyLand เลยครับและผู้ร่วมทำดีอีกท่านหนึ่งนะครับร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อว่าร้าน
อ๋อ
RYOSHIN ราคาถูกเลยจับต้องได้อร่อยด้วยซ้ำไปนะมีสองสาขา
ครับ
สาขาแรกเนี่ยอยู่ตรงชั้นหนึ่งคอนโดสุขุมวิทลิฟวิ่งทาวน์ถนนอโศกมนตรีครับ
ครับ
แล้วก็สาขาสองครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนี่เองตลาดต้นสักอยู่ห้อง เอ ศูนย์ สอง เนี่ยใครที่อยากจะลองลิ้มชิมรสก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ตามนี้ได้เลยครับติดต่อไปได้เลยขอบคุณผู้ร่วมทำดีของเราก่อนขอบพระคุณมากครับ
คุณสมจิตขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดังนั้นเป็นจำนวนสามโลงด้วยกัน
ครับ
มาน้องๆทีมงาน ยกมา
หักจากสปอนเซอร์ที่ได้มาก็คือ
ถูกต้อง
นำไปซื้อโรงเพื่อถวายถวายวัด
นี่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ข้างในบุอย่างดีเลย
เราได้ทำบุญกับ
ศพผู้ยากไร้
กับทางวัดศพผู้ยากไร้
ถูกต้องครับนี่ฮะ
โหดีมากๆ
สามโรงที่ถือว่าเป็น อี พี แรกแล้วกัน แล้วก็วันนี้ครับปาฏิหาริย์ในวันนี้คือคนต้นเรื่องปาฏิหาริย์ของเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ปาฏิหาริย์ใน อี พี นี้ชื่อตอนว่าตายแล้วฟื้นครับ เราเป็นเพื่อนกันแต่ไม่เคยรู้เลย
เป็นเพื่อนกัน ผมไม่เคยเล่าให้คุณฟังอ่ะ
ไม่เคย
คือมันเป็นเรื่องที่คือเรียกว่าปาฏิหาริย์เลยในชีวิตผม
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยลง shop
อ่า
ลง shop ก็คือลงไปงานปฏิบัติปฏิบัติงาน
ปฏิบัติงาน อือฮึ
แล้วผมเนี่ยคุม store ด้วยใน shop นั้นน่ะคุณก็นึกภาพ shop มันเป็นโถงอย่างเงี้ย
อ่าช็อปใหญ่ๆแบบนี้แหละ
โถงใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
สุด shop มันจะเป็น store store มันจะแบ่งเป็นห้อง
ครับ
store ห้องเครื่องห้องอะไรหลายห้องซึ่งเป็นกรงเหล็กแล้วคือวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่พอผมลงเสร็จบอกว่าเข้า
อืม
store เพื่อนเบิกเครื่องมือไปใช้นั่นนู่นนี่
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีอยู่เครื่องหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าตู้ตู้ช่วยแบตเตอรี่
ตู้ช่วยแบตเตอรี่ลักษณะเป็นไงเป็นเป็นตู้อย่างนี้เหรอครับ
เป็นตู้เป็นตู้เหล็ก
อ่า
เป็นตู้เหล็กแล้วก็มีข้างล่างก็จะมีเป็นสองขั้วขั้วบวกขั้วลบ
ขั้วบวกขั้วลบอ๋อ
แล้วก็มีคัทเอาท์
ครับ
แล้วผมเนี่ยพอเบิกอะไรเสร็จปุ๊บเพื่อนก็เอาเครื่องไปทำ
ครับ
พอเครื่องไปทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะสตาร์ทเครื่อง
อ่า
อันนี้แบตมันไม่มีก็ต้องใช้ตู้ช่วยเนี้ย
ครับ
เอาไปหนีบแบต
อ่า
แล้วผมอยู่ข้างในพอดีเพื่อนจะสตาร์ทเขาบอกเฮ้ยไอ้ยุ้ย
อ่า
สับคัทเอาท์ให้หน่อย
อ่า
ผมก็ออกมาเดี๋ยวทำให้เห็นให้นึกภาพนะ
อ่าอ่า
สมมตินี่คือตู้ช่วยฮะ
อ่าตู้ตู้ตู้ช่วยอยู่นี่
ผมก็เดินออกมาเสร็จปุ๊บผมก็นั่งอย่างนี้
ตู้ช่วยอยู่นี่ อ่า นั่งบนตู้ช่วย
ผมนั่งอยู่นี้
อ่า
นั่งอยู่นี้ดูดูเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยสับคัทเอาท์ให้หน่อย
อ่า
ด้วยความที่นั่งสบายๆ
อืม
มือจับกรงเหล็กจับกรงเหล็กนี้ แล้วคัทเอาท์อยู่นี้
อ่า
ก็เอามือไปจับเลย
อ่า
กะว่าจะสับคัทเอาท์แต่มันไม่ใช่คัทเอาท์ไง
คือ
มันคือทองมันคือทองแดง
โอ้โห
แล้วมันช็อตเลย
เออ
พอช็อตเสร็จปุ๊บมือเรากำอย่างนี้
ฮะ
มันเหมือนตัวเราเป็นสะพานไฟอะ
ใช่ไฟมันก็ผ่านมานี่สิ
ไฟก็ผ่านไปนี่แล้วมันช็อตงี้เลย
อืมอืมอืม
นิ่งเลยตอนนั้น
ฮะ
แต่ความรู้สึกตอนนั้นคือเจ็บมาก
เดี๋ยวนะถามก่อนว่าไฟตอนนั้นกี่โวลต์
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบโวลต์
ไฟบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบ
โห อ่าอ่าอ่า
โอ้ผมถูกช็อตอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเพื่อนเนี่ยได้ยินเสียงเพื่อนอะตะโกนคือตอนโดนช็อตเนี่ยมันรู้สึกอยู่
ครับ เออ
เจ็บมากทำไงดี ดึงก็ไม่ได้คือขยับตัวไม่ได้เลยมันคือมันมันเจ็บมันชาไปหมด
เออ ถูกตรึงไว้ตรงนั้นอืม
ถูกเพื่อนก็ตะโกนเรียกกันว่ายุโดนไฟช็อต
เออ
กระโดดถีบผมไม่ร่วงนี่ผมเกาะแน่น
หลุดไหม เออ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 
มันก็ถีบถีบไม่ร่วงทีเพื่อนอีกคนก็เลยวิ่งเข้าไปในห้องซึ่งตู้เนี้ยมันเป็นสายที่ไปต่อกับคัทเอาท์อีกตัวหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็นไฟที่เข้ามาในตู้นะแต่ด้วยความที่สายเป็นสายเปลือย
ครับ อืม
เขาก็ขันน็อตไว้
เอาโห
กระชากไงก็ไม่ออกก็ยังโดนช็อตอยู่งั้นจนอาจารย์เนี่ยเขาเดินเข้ามาจากหน้า shop ซึ่งไกลมากอาจารย์ได้ยินอาจารย์ก็เลยไปสับคัทเอาท์ตัวใหญ่
ครับ
ปึ้งปุ๊บ ไฟในตัวผมก็หายไปละ
อ่า
ทีนี้ไออาการที่มันโดนช็อตเนี่ยมันก็คลายลง
ครับ
แล้วภาพผมอยู่อย่างเงี้ย ผมก็จะค่อยๆร่วง
อ่า ครับ
คือร่วงร่วงไป ในความรู้สึกตอนนั้นคือค่อยๆดับเพื่อนแต่ตะโกนเรียกไอ้ยุ้ยไอ้ยุ้ยไอ้ยุ้ย อย่างนี้เลย
มันเหมือนกับเสียงมันย้วยไป
เสียงมันย้วยไป
พร้อมกับภาพที่ค่อยๆหลีลง
ค่อยๆหลีลง
เออ
ผมอะเหมือนล่วงแรงมากแต่หัวผมอะไม่เป็นไรเลย
เออ
จริงๆหัวต้องลงดังป๊อกดังอะไรอย่างเงี้ย
เออเออต้องมีบ้าง
เพื่อนบอกไม่ได้ยินเสียงหัวหัวร่วงอะไรเลย
อืม อืม
ผมรู้สึกเหมือนแบบเราค่อยๆลง
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าว่าว่าตอนนั้นคืออะไร
เออ
แต่เรารู้แค่ว่าเราดับไปละ
มีมีมีความรู้สึกแค่ตอนที่ล้มลงไปแค่นั้น
ล้มไปแค่นั้น
แล้วหลังจากนั้น
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องแล้วผมมารู้อีกทีคือเพื่อนเล่าให้ฟังละ ต่อจากนี้
ครับ อืมอืม
ต่อจากนี้นะเพื่อนเล่าให้ฟังก็คือบอกว่า
อืม
พอผมล้มไปเสร็จปุ๊บมาจับที่ชีพจรดูว่าผมหายใจไหมนู่นนี่มันเห็นว่าผมอะไม่หายใจ
อ่า อ่า ไม่หายใจแล้ว
หัวใจหยุดเต้นไปแล้วเพื่อนก็ปั๊มหัวใจกัน
อืม
ปั๊มหัวใจกันแต่ปั๊มเนี่ยคือกดไม่ลงเพราะว่าด้วยความที่ผมตัวใหญ่
ครับ อ่า
มันก็เลย บอกอาจารย์นะให้อาจารย์ถอยรถเข้ามาพอแบกผมขึ้นรถได้เสร็จปุ๊บนั่นแหละ มันเริ่ม มันเริ่มทารุณกรรมผมทันที
คือทำอะไรอ่ะ
มันก็นั่งทับก็คือกระโดด นั่งทับเงี้ยแล้วนั่งทับพอมันเหนื่อยกันเสร็จปุ๊บมันก็กระทืบ
อุ้ย นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
จริง
กระทืบไปที่หน้าอกกันนะ
กระทืบมันยืนหลุดหลังหลังรถกระบะเงี้ยยืนกอดคออยู่เงี้ย
อ่า อ่ายืนกอดคอ
ยืนกอดคอมันก็กระทืบ
โอ้โห
จริง
เออ
พอมันเหนื่อยมันก็เปลี่ยนใหม่ มันก็นั่งค่อมผม
อ่า
แล้วมันก็ทุบ
อุ้ยจริงๆแล้วผมผมขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึงนะอันนี้เป็นการช่วยชีวิตคนที่ผิดนะฮะ ซึ่ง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 ต้องบอกว่าโอเคตอนนั้นพี่แยกน่าจะตัวสูงประมาณนี้ตัวใหญ่แล้วเพื่อนเพื่อนอาจจะกดกด
ผิดมันผิดมันผิด
ซี พี อาร์ เนี่ยไม่ได้ไม่ถึง
ใช่ ใช่
ก็เลยหาทุกวิถีทางแต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยควรที่จะกดบริเวณตรงตรงนี้ฮะ
ใช่ก็คือก็
นะครับแล้วก็ปั๊มลงไปเนี่ยประมาณสองนิ้ว
ปั๊มลงไป
นะมันถึงจะถึงเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปกดมั่วตัวนะครับจริงๆแล้วคนไทยควรที่จะเข้าไปดูใน
ใช่
YouTube ก็ดีตามของต่างประเทศว่าในการ ซี พี อาร์ ควรจะทำยังไงหลักที่ถูกต้องครับคือเอาง่ายๆแค่ถ้าเผื่อคนในบ้านเป็นอะไรไปจะได้ช่วยเขาได้
ใช่ เพื่อนก็กดผมบนรถกระบะเนี่ย
เออ
จากโรงเรียนเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ย
เออ เออ
น่าจะมีเกือบสิบนาทีได้ไหม
บ้าคือคนเราเนี่ย หยุดหายใจทุกอย่างหยุดหมดเนี่ยสี่นาทีออกซิเจนก็ไปเลี้ยงสมองไม่ได้แล้วนะก็ตายนะแต่พี่สิบกว่านาทีหลังจากนั้นพอไปถึงโรงพยาบาลประมาณเกือบสิบนาที
นี่ไง นี่ไง เกือบสิบนาที
แล้วทำยังไงต่อ
เขาก็เลยให้ผมเนี่ยขึ้นไป ไอ ซี ยู เพื่อที่จะใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า
อ๋อแต่ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องแล้วคือเพื่อนพาขึ้นไปที่พ่อบอกนะที่พ่อที่เพื่อนบอกต้องมีประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
โหเกือบครึ่งชั่วโมง
คือพอถึงโรงพยาบาลปุ๊บเล็บเนี่ยเขียวหมดแล้ว
เขียวหมดแล้วคือตายแล้วนะ
คือในภาพตอนนั้นคือเหมือนศพอะคือเล็บเขียวเล็บเท้าเขียวหมดแล้วปากเปิดเขียวหมดแล้ว
ครับ โอ้ โอ้
จนหมอเขาถอดใจแล้วหมอเขาบอกว่าอาจจะไม่มีโอกาสแล้วแล้วทีนี้พ่อเขาขอคุณหมอหน่อยเขาก็ช็อตใหม่แล้วคือวิธีช็อตเนี่ยเขาใช้ ยากระตุ้นหัวใจฉีดเข้าไป
อ่าอ่าอ่า อ่า
ฉีดเข้าไปในหัวใจแล้วค่อยช็อตด้วยความที่มันปาฏิหาริย์
ทำไมอ่ะ
ผมฟื้น
ชีพจรขึ้นมาเลย
ชีพจรขึ้นมาเลยตอนที่ผมปั๊มหัวใจอยู่อะ
อ๋อ
ที่โรงเรียน เตรียมพวงหรีดแล้ว
จริงเหรอ
เพื่อนเข้าแถวจะมารับศพผมที่โรงพยาบาลแล้วเพื่อนที่โรงพยาบาลอ่ะส่งข่าวให้ที่โรงเรียนอาจารย์ผมที่โรงเรียนอ่ะเตรียมพวงหรีด
อ๋อ อ๋อ
เตรียมตั้งแถวเพื่อนขึ้นรถมารับศพผมไปที่วัดแล้ว
โอ้โห
เพื่อนที่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะก็ขับรถกลับมาที่โรงเรียน
อืมอืม
มาบอกว่าผมฟื้นแล้ว
<laughs>
ทุกคนแม่งก็เฮกันทั้งโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วพอตอนนั้นฟื้นขึ้นมาด้วยความที่โอ้โห ร่างกายขาดออกซิเจนไปแล้วหรือเหมือนตายไปแล้วพูดง่ายๆ
อ่า
แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรบ้างอ่ะพี่เอก
คือพอฟื้นขึ้นมาปุ๊บมันเจ็บเจ็บหน้าอกมาก
เจ็บหน้าอก อ๋อ
เจ็บเพราะว่าเพื่อนกระทืบ
เออ
ไม่ใช่อะไร แต่คือมันเป็นการเจ็บเพราะความรัก
อ๋อความรักของเพื่อน
<laughs> ความรักของเพื่อนแล้วก็หน้าอกเราก็จะเป็นรอย
อ่า รอยเท้า รอย
ไม่ใช่รอยรอยเหมือนรอยเตารีดอ่ะ
อ๋ออ๋อที่ที่เครื่องช็อตถูกไหม
ก็คือเครื่องช็อต เครื่องช็อตมันเป็นรอยเหมือนรอยเตารีดตรงนี้กับตรงนี้เป็นรอยไหม้
อ่า อ่า อ่า
เพราะเขาช็อตหลายรอบ
อ่า
แล้วก็ เส้นเลือดของเราอ่ะ
อ่า
เนี่ยเส้นเลือดที่เห็นเห็นเนี่ย
ประมาณนี้
แข็งหมดเลย
หมายว่าความเลือดแข็งตัวหมดแล้วเหรอ
แขนข้างเนี้ยแขนข้างเนี้ยคือเลือดแข็งหมดเลย
เฮ้ย
คือคือคือเส้นเลือดอะเวลากดมันนิ่มๆใช่ไหม
ถูกอ่า
แต่ผมมากดไปแล้วมันปิ้นซ้ายปิ้นขวาเลย
นี่แสดงว่าเส้นเลือดแข็งหมดแล้วอ่ะ
ใช่มันเหมือนกับมันเหมือนกับเลือดอะมันคงไหม้
อ๋อ
ไหม้ไปหมดตรงเนี้ยแข็งหมดเลยแข็งหมดเลย
อ๋อ ทีนี้ถามด้วยความไม่รู้แล้วหมอเนี่ยเขาวินิจฉัยว่าว่าว่าทำไมถึงฟื้นขึ้นมาได้
ผมไม่รู้เลยแต่เพราะว่าหมอพยาบาลทุกคนเนี่ยเขาก็คงสงสัยเหมือนกัน
ก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
ก็งงอยู่
โอ้โอ้เอา
เพราะว่าเคสผมมันเป็นเคสแบบเคสแรกเลย
ครับ
เคสแรกเคสเดียวที่ตายแล้วฟื้นเลย
อืมอืม
ในความรู้สึกผมตอนนั้นนะความตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สบาย
ทำไมคิดงั้นน่ะ
ตอนที่เราหลับไปเราไม่รู้เราไม่รู้สึกอะไรเลยแต่พอผ่านไปประมาณวันกว่าๆเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วฟื้นขึ้นมา
อ๋อ
เหมือนมีใครมาเรียกผมอะ
เหรอ
ยุ้ยแล้วแบบ ตื่นขึ้นมาเลย
สะดุ้งมันอย่างนี้เลยเหรอ
ตื่นขึ้นมาเลย
เออ
ลุกขึ้นมาในห้องไม่มีใครเลย
อ๋อ
เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อในในตัวผมนะ
ครับ ครับและนั่นคือเรื่องราวปาฏิหาริย์ของพี่เยกตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าถ้าออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองประมาณสี่นาทีถือว่าเดทแล้ว แต่พี่เยกสิบกว่านาทีเอาง่ายๆคือมืออะปลายลงปลายเล็บเขียวม่วงช้ำแล้วอะ
ใช่ เขียวหมดแล้ว
อยู่ๆผู้ชายคนหนึ่งฟื้นมาจากความตายอะแล้วก็ทุกวันนี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้ครับไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรถ้าไม่ใช่ปาฏิหาริย์ใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่เพราะมันมันมันคือปาฏิหาริย์ในชีวิตผมเลย
ถูกไหมฮะ นะคุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยผ่านมาประมาณกี่ปีแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้
ครับ ตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกอ่ะ
ยี่สิบกว่าปีพี่เยกเชื่อว่าวันนี้ได้กลับมานั่งตรงนี้ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรพี่
ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์น่าจะมาจากพระอรหันต์ของผมเองก็คือพ่อแม่ของผม
โอ้
ความรักจากพ่อแม่เนี่ย
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าพ่อแม่ผมเนี่ยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ผมฟื้นขึ้นมาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ผมฟื้น
อืม อืม อย่างที่คนเฒ่าคนแก่ท่านบอกมานะฮะเราจะไปไหว้พระที่ไหนก็ตามแต่ควรจะไหว้พระอรหันต์ในบ้านก่อนนะฮะหรือว่าขอพรจากพระอรหันต์ในบ้านก่อนหลังนั้นประสบความสำเร็จแน่นอนหรือว่าไม่ลืมพ่อลืมแม่อันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึงสำหรับหลายคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
หาเงินให้ได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยกลับไปให้พ่อแม่ซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับบางทีพ่อแม่เราอาจจะไม่อยากได้เงินก็ได้อยากจะแค่สักเดือนหนึ่งเห็นหน้าลูกครั้งหนึ่งแค่นั้นท่านก็ภูมิใจแล้ววันนี้ขอบคุณพี่เยกมากๆนะครับ
ใช่ ยินดีครับ
แต่ก่อนจะจากลากันไปในวันนี้นี่เดี๋ยวมอบโลงศพให้กับทางวัดมหาบุตรเลย
อ๋อดีดีฮะดีฮะ
ดีไหม นะฮะในเดือนนี้เราจะทำบุญโลงศพให้กับวัดมหาบุตรก่อน
ครับ
แล้วเดือนหน้าเราจะไปทำอะไรต่อนั้นรอติดตามในรายการปาฏิหาริย์ครับรายการของเรานะครับสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็สนับสนุนการทำดีด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ของเราสนับสนุนเราติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับหรือว่า Line แอดก็ได้ครับพิมพ์แอดแล้วก็ เอ็น ยู ที พี เอช อี อี นัดผีนั่นเองเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยแล้วกัน
ครับ
นะครับขอบพระคุณผู้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็แฟนรายการทุกท่านด้วย
ครับ ครับ
และเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวนิมนต์หลวงพี่นะที่วัดมหาบุตรมารับมอบโลงศพเลยไหม
ดีครับ
แล้ววันนี้ก็มีผู้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ในการบริจาคโลงศพสามโลงด้วยกันเราส่งมอบให้หลวงพี่เลยแล้วกัน
ส่งมอบหลวงพี่เลยนะฮะ
นะครับ ตรงนี้ โอเค ถูก คุณผู้ชมรับศีลรับพรไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลกับรายการปาฏิหาริย์ในวันนี้นะครับ
ครับ
ต้องอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่แรกว่ารายการนี้มันเกิดขึ้นมาจากที่พวกเราอยากจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อตอบแทนสังคมนะแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยเราทำบุญลงศพแล้วกันเนาะท้ายนี้ต้องฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการปาฏิหาริย์นั่นเองวันนี้ผมนัทผีแล้วก็คนต้นเรื่องปาฏิหาริย์รวมไปถึงหลวงพี่ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในปาฏิหาริย์ครั้งหน้าว่าจะเป็นใครวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ